ไม่มีใครอยู่ข้างเราเท่ากับตัวเราเอง สวัสดีครับ ผมเฮียเหลา จากช่อง เฮียเหลา Life Stories and Songs วันนี้เฮียจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนอาจเคยเจอ หรือกำลังเผชิญอยู่ หัวข้อของเราคือ ไม่มีใครอยู่ข้างเราเท่ากับตัวเราเอง ในช่วงเวลาที่เราล้มเหลว ท้อแท้ หรือผิดหวัง เรามักเฝ้ารอใครสักคน ใครสักคนที่เข้าใจเรา ใครสักคนที่อยู่ข้างเราเสมอ แต่ในความเป็นจริงของชีวิต บางครั้งไม่มีใครเลย และนั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่เราต้องหันกลับมา มองคนที่อยู่ข้างในสุดของเรา คือตัวเราเอง คนอื่นอาจจะให้กำลังใจเราได้ในบางเวลา แต่ไม่มีใครสามารถลุกขึ้นแทนเรา วิ่งแทนเรา ฝ่าฟันแทนเราได้ นอกจากใจเราเอง เฮียอยากบอกว่า อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว อย่ากลัวถ้าไม่มีใครเข้าใจ เพราะแค่เรายังศรัทธาในตัวเอง ยังยืนหยัดได้อยู่ มันก็พอแล้ว ยิ่งอยู่กับตัวเองได้ดีเท่าไหร่ เราจะยิ่งแกร่งขึ้นเท่านั้น และวันหนึ่ง คนที่เราตามหา อาจเป็นคนที่เราเป็นอยู่ในวันนี้นี่แหละ จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง จงอยู่ข้างตัวเองให้ได้ ก่อนที่โลกจะอยู่ข้างคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เรามาเติบโตและให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ กับเฮียเหลา Life Stories and Songs แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ